จีนเปิดตัวลูกรักลำใหม่นะคะ สายดำผุดดำว่ายค่ะ คราวนี้นะคะ ก็เมื่อวานซืนค่ะ ทางด้านของสื่อทางการของจีนนะคะ ทั้ง ซี ซี ที วี แล้วก็กบธรรมก็ได้รายงานนะคะ ว่าทางด้านของกองทัพเรือของ พี แอล เอ เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวลูกรักลำใหม่นะคะ สายดำผุดดำว่ายลำนี้แหละค่ะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบวาระ เจ็ดสิบ ปีของกองทัพเรือของ พี แอล เอ นะคะ ซึ่งลำใหม่ล่าสุดนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะสามารถที่จะแอบเก่งมากกว่าเดิมนะคะ ใบเรือหรือว่าตัวเรือเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ซ่อนเก่งหลบเก่งนะคะ หลีกเลี่ยงเก่งนะคะ ดำน้ำเก่ง แล้วก็สามารถที่จะหาได้ยากกว่าเดิมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสเปคที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับสายดำผุดดำว่ายนี้นะคะ ก็เอ่อมีชื่อว่า ไท ศูนย์สามเก้าสี่ นั่นเองนะคะ ในเวลานี้ค่ะ จีนเองก็เปิดตัวแบบรัวๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวน้ำหรือว่าใต้น้ำค่ะ ผิวน้ำเนี่ยก็ลูกสาวคนที่สามของกองทัพเรือ พี แอล เอ อย่างฝูเจี้ยนนะคะ ก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดือนเดียวเนี่ยก็ออกมาเดินแคทวอล์กถึงสองรอบด้วยกันเลยนะคะ ก็คาดว่ารอบที่สามเนี่ยก็คงจะมีการทดสอบการฝึกซ้อมทางเทคนิคที่มากขึ้นกว่ารอบหนึ่งรอบสองนะคะ ส่วนลูกรักคนล่าสุดสายดำผุดดำว่ายลำนี้นะคะ จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็มองว่าจากลักษณะของการที่ออกมาเปิดเผยครั้งนี้นะคะ น่าจะอยู่ในช่วงของการที่จะสามารถเข้ารับราชการได้แล้วนะคะ มีความพร้อมถึงขั้นนั้นแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นลูกรักลำใหม่นะคะ ที่มีความจำเป็นมากๆเลยในเวลานี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านของจีนเองนะคะ สีจิ้นผิงเองก็เดินหน้าแล้วนะคะ ว่าอีกสิบปีเขาเป็นกองทัพระดับโลกนะคะ แล้วก็สำหรับกองทัพเรือของจีนในเวลานี้เนี่ยก็ขึ้นแท่นเป็นกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ส่วนทางด้านของเทคโนโลยีความทันสมัยเนี่ยก็ยังคงเป็นของพี่เบิ้มเจ้าเดิมอยู่ แต่ถ้านับกันด้วยปริมาณเนี่ยจีนเองก็มีมากกว่านะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อเองได้ด้วย อย่างลำสามลำสี่เรือบรรทุกเครื่องบินจีนเองก็สามารถที่จะต่อได้เองแล้วด้วยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ในเวลานี้นะคะ นาโตเอเชียมาถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปูตินก็บอกอย่างนั้นนะคะ ปูตินเองถึงจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในเอเชียด้วยค่ะ เพื่อที่จะสร้างความอุ่นอกอุ่นใจนะคะ ให้กับเพื่อนพ้องนะคะ ให้สบายอกสบายใจกันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าในเวลานี้เนี่ยก็ย้ายตลาดจากทางฝั่งของยุโรปนะคะ มาสู่เอเชียบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่อย่างน้อยเราก็มีทีม บริกส์ นะคะที่เหนียวแน่นค่ะ มีอาเซียนที่เหนียวแน่นนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันดูแลสอดส่องบ้านของเรานะคะ ให้สงบร่มเย็นเหมือนเดิมค่ะ เช้าวันนี้ทางด้านของรองประธานาธิบดีหญิงของไต้หวันนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยด้วยนะ บอกว่าให้ดูทางด้านของเคียฟเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะ อย่าให้ไต้หวันเนี่ยต้องซ้ำรอยกับยูเครนนะคะ